ส่งน้ำหน้า
เสียดูนั่นดิ
มีตามดิวะเร็ว
ไอ้อยู่ด้วย
ส่งน้ำหน้า
เฮ้ยไอ้ ไม่เอาของมาดิ
ได้เสีย
แม่งเฮ้ย เฮ้ย
มันเป็นใครวะ กล้ามาลูบคมเสีย
ฉันก็ไม่รู้จักว่ะ แต่อย่าให้เจอนะ โดนแน่
เฮ้ยเสีย เสียดูนู่นดิครับ
เฮ้ยตามดิวะเร็ว
ได้ครับเสีย
เร็วรถหายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยอะไรของแกวะเนี่ยซุ่มซ่ามจังวะเฮ้ย ไปเร็ว เร็วเร็วดิลุกดิ
ไอ้หยุดด้วย ไอ้หยุดเฮ้ยหยุดด้วย
โถ่ย จอดรถภาษาอะไรมึงวะไอ้โง่เสือกคากุญแจรถไว้
ใครจะไปรู้เลยเสีย ว่ามันจะเป็นแบบนี้อ่ะ
นี่จะเถียงกูอีก
ก็ผมไม่รู้นี่เสีย เห็นผู้หญิงตัวเล็กๆนิดเดียวไม่คิดว่ามันจะแสบขนาดนี้
ไปรีบตามไม่ได้ไป อ้าว
มีเสีย
ไปไหนนะไอ้ตัวแสบ มันโง่หรือเปล่าวะ คิดว่าวิ่งเร็วกว่ารถเว้ยทิ้งรถไว้ ไปไอ้ขึ้นรถไป
มาครับเสีย
เอา รถเป็นไร โอ้ย น้ำมันหมด โง่ ฉันบอกให้แกเติมน้ำมันให้เต็มถัง
ก็ผมลืมเติมไงครับเสีย
ลืมหมอฮะลืมหมอ
พวกโง่
เอาไงต่อดีครับเสีย
ถามโง่ มันก็เดินดิวะ
พี่บิวพี่บิว
โอ๊ยแบมเสียงดังอะไรเนี่ยแล้วนี่ไปไหนมา
เอาเงินไปพี่
เงินอะไร เฮ้ย นี่แกไปเอาเงินมาจากไหนแกไปขโมยใครเข้ามาบอกพี่มาเดี๋ยวนี้นะแบม
ฉันไม่ได้ขโมยเงินของใครเงินเนี้ยเป็นของพี่ เงินที่พี่โดนไอ้เสี่ยโมเดลนั่นโกงไปไงเล่า
นี่จ้ะเนื้อสวยหวานฉ่ำรับรองทุกลูกเป็นแบบนี้หมดเลยจ้า
หวานฉ่ำอร่อยครับเสีย
เยี่ยม เอางี้แค่ขนแตงโมขึ้นท้ายรถฉันให้หมดเลย
ได้ครับเสีย
เดี๋ยวฉันช่วยนะจ๊ะ เรียบร้อยจ้ะเสียฉันต้องขอโทษเสียด้วยนะจ๊ะที่ให้ขนแตงโมตั้ง 3-4 รอบอะ ทั้งหมด 30,000 บาทจ้ะเสีย
นี่ครับเสีย
ในถุงดำเนี้ย มีเงินสดอยู่ 30,000 บาท
ทำไมให้ฉันแค่นี้เองอะคะ
ก็ฉันพอใจจะจ่ายแค่นี้ ทำไมอ่ะ
แต่ว่าค่าแตงโมทั้งหมดอะมัน30,000แบบเนี้ยเท่ากับว่าพวกคุณโกงฉันนะ
เฮ้ย แล้วใครใช้แกมาโง่วะ แตงโมกิโลละ300 บาท นี่ ฉันแค่หลอกแกเนี่ยนะเพื่อให้แกคัดแตงโมดีๆมาให้ฉันขายคนเดียวเว้ย โง่
แกหลอกฉันเหรอไอ้เลว
เฮ้ย
อะไร
ถอยไปนะเว้ย ถ้าไม่อยากจะตายอ่ะ นี่ เสียฉันใจดีกับแกมากแค่ไหนฮะถึงจะให้เงินแกติดตัวไปตั้ง1,000นะ
เงินแค่1,000 เดียวเนี่ยมันทำอะไรได้ฮะ
โอ้ ไอ้ มันดูถูกเงิน1,000 วะ แต่เอาคืนมาดิ
ดูถูกนะเหรอ
เฮ้ย
งั้นเอามานี่
แล้วแกอย่าคิดเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความนะ ไม่งั้นแกตายแน่ ไปไอ้
ไอ้พวกบ้าแกกล้ามาหลอกคนทำมาหากินแบบนี้ได้ยังไงอะ
พวกแกหลอกพี่สาวฉันพวกแกต้องได้รับบทเรียน
แบมพี่ขอบใจแบมมากเลยนะน้องเก่งมากเลยอะ
พี่บิว คนแบบนั้นน่ะพูดดีๆด้วยไม่ได้หรอก คนแบบพวกมันน่ะต้องเจอคนอย่างฉัน ตาต่อตา ฟันต่อฟัน เฮ้ยพี่บิวพวกมันตามมาแล้วอะ พี่ซ่อนเงินดีๆนะเดี๋ยวฉันจะล่อพวกมันไปที่อื่นพี่อย่าบอกพวกมันนะว่าฉันอยู่ที่นี่อะ ระวังตัวนะพี่
ไปไหนของมันวะ
ไปถามนางนั่นดิ
ได้ครับเสีย
นี่ แม่ค้าจ๋า เห็นผู้หญิงตัวเล็กผิวขาวๆวิ่งมาแถวนี้ปะ
ฉันไม่รู้ฉันไม่เห็นแต่ว่าพวกแกรีบเอาเงินค่าแตงโมมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลยนะเอามา
นี่นะแม่ค้า แกอย่ามาโกหกพวกฉันนะ เมื่อกี้ฉันเห็นยายนั่นน่ะวิ่งมาแถวนี้แบบ แกจะบอกมาดีๆหรือจะให้โดนหลังมือฉันก่อนฮะ
ไม่จ้ะอย่าทำฉันเลยนะจ๊ะ
งั้น แกก็รีบบอกฉันมาสิว่า วิ่งไปแถวไหน
บอกมาเร็วๆ
ทางนั้นจ้า
แค่นี้จบไปไอ้
เฮ้ยแล้วแบบเนี้ยยายแบมมันจะสู้แรงผู้ชายสองคนได้เหรอ
หายไปไหนไม่รู้แล้วเสีย
กูจะไปรู้ไหมเนี่ยกูก็มากับมึงอะ หาต่อดิ เฮ้ยไอเอาออกดิวะเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ออกไม่ได้ครับเสีย โอ้ เสียมันอยู่นั่นเนี่ยครับ
บ้า ปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะเว้ย
ปล่อยให้โง่ละสิ คนขี้โกงอย่างพวกแกเนี่ยต้องเจอแบบนี้เว้ย
เดี๋ยว ฉันไปโกงแกตอนไหนวะฮะ
แบมไม่เป็นไรใช่เปล่า
ฉันไม่เป็นไร แต่คนที่เป็นน่ะคือพวกมันต่างหากดูสิพี่
เสีย มันเป็นพี่น้องกันนะเสีย
เออรู้แล้วเว้ย
แกหลอกพี่สาวฉันว่าจะซื้อแตงโมในราคาโลละ300พี่สาวฉันก็เลยคัดแต่แตงโมลูกดีๆมาให้แต่สุดท้ายแกก็โกง
พวกแกเนี่ยกดขี่พวกชาวไร่ชาวสวนให้เขาอดอยากมานานแล้วต่อไปเนี่ยฉันจะไม่ยอมเป็นเบี้ยล่างของพวกแก ฉันจะแจ้งตำรวจจับพวกแกทุกคนเลย
นี่แกจะจับฉันเรื่องอะไรวะ ข้อหาอะไรมีหลักฐานเหรอ
พวกชาวบ้านที่แกกดขี่เนี่ยเขาจะไปเป็นพยานให้ทีเนี้ยพวกแกไม่รอดแน่
พวกแกจะต้องจ่ายค่าทำขวัญให้พี่ป้าน้าอาทั้งหมด พวกแกหมดตัวแน่
ไอ้เลวบ้า ปล่อยฉันด้วย นี่ฉันออกไปได้นะ ทั้งพี่ทั้งน้องเลยตายโหงแน่
นี่ขนาดอยู่ในกับดักยังจะปากดีอีกนะ
งั้นเราทิ้งพวกมันไว้สัก2 คืนดีไหมแบม
ได้ดิพี่แต่เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบมเอารังมดแดงมาทำไม
ฉันก็จะเอาไข่มดแดงให้มันกินไงล่ะ
เฮ้ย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  เฮ้ย โอ้ยคัน ไอ้หาทางออกจะขายด้วยวะ เร็ว
แบมพอได้แล้วไป
โอ้ย
บ๊ายบายนะจ๊ะ
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย